เอาแล้วนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง viewmerkung นะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Roblox นะ วันนี้เราก็จะมาขายเคบับนะตอนเที่ยงคืนแบบตึงๆ มาดูกันว่าผมจะขายผ่านไปได้กี่คนนะ รายได้เราจะเท่าไหร่ ซึ่งผมมาเล่นไปแล้ว ประมาณฝึกเล่นไปอะ เพราะผมไม่ชินกับคอมไม่เฉย นี่ร้านเรา มาแล้วมาแล้ว กด shift เพื่อวิ่งนะ กด Q เพื่อปลดล็อกเมาส์ เดี๋ยวผมจะเข้าไปก่อน โอเคครับ เอาชาติ เดี๋ยวขอ ขอข้ามวิชาไปเลยแล้วกัน พอเราเทพแล้วอะนะ ไม่ต้องสอนผมหรอก ผมตึงเกิน มา ลูกค้ารายแรกขาย What the fuck คือมาม่าแทนนอกบักอันนี่ไหม อะไรเนี่ย เราก็สามารถดูลูกค้าได้ผ่านกล้องวงจรปิด อย่าลืมเปิด Night Vision ด้วย จะได้เห็นแบบนี้ กินฟรีเหรอ พี่ชายจะกินฟรีเลยเหรอ คิดว่าผมจะให้ไหมของซื้อของขายนะพี่ชาย ปิดร้านแมม อะไรอะ ทำไมเปิด terminal เองอะเมื่อกี้ โอเคเข้าไปแล้ว เราก็เปิดร้านตามสบายเลย เฮ้ย ผี ดูนั่นดิทุกคน ตกใจที่ขนลุกเลยกู อย่าทำให้มันเหนียวเกินไปฉันประสบความ อ่าลุงครับ เคบับมันเหนียวอยู่แล้วไม่ใช่ลุง โอ้โหหน้าจิ้นจีไอ้หนวดลุงทำไมดำลุงย้อมหนวดใช่ไหมเนี่ย โอ้โหลุงย้อมหนวดซะด้วย อืม ไม่ได้นะ ตรวจลุงก่อนดิ โอเค ผมจะวางบนลาวา เติมเนื้อ อ๋อหรือเปิด เปิดสวิตช์แหละ เดี๋ยวผมจะเอาไปให้ลุงกัน เฮ้ยมันแท็บแพดเป็นไรวะทำไมเลือดไม่ค่อยติด ผมไม่ได้เอาเมาส์มานะเนี่ย เพราะว่าผม เล่นอยู่ในห้องแม่ เพราะว่าถ้าผมเล่น อยู่ด้านนอกมันไม่ใช่ห้องของผมอะ รีบไปเถอะลุงเดี๋ยวลูกค้าคนใหม่จะมาแล้ว มีลูกค้าคนไหนมา <gasps> ใครเนี่ย เดี๋ยวผมเดินเข้าไปดูกัน จัดไปครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมเอามาให้ เฮ้ยมันเป็นไรวะทำไมแถบแพดมันเลื่อนไม่เคยติดเลยว่าต้องแบบจิ้มแรงๆอะ ยิ่งไม่ค่อยใช้อยู่ด้วยตรงเนี้ยตรงแถบแพดเนี่ย เพิ่มซอสชีสเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหันติดให้กูหน่อย เออชิบหาย เอาไป เวลากด E มันจะกดไม่ค่อยมันจะหันไม่ได้นะ เช็คก่อน โอ้ยมันมีสองหน้ากูก็เพิ่งนึกได้โอ้ กูก็ไม่สังเกตซะด้วยประเด็น ชิบหายเอ้ยเชื้อราแม่งขึ้นเลย โอ้ยแค่กูดู ตอนนั้นไม่ได้ดูกล้องเนาะดูแล้วก็แบบดูผ่านๆนะไม่ได้ดูอะไรเยอะไอ้หานี่แม่งจำสเกียร์ใส่กล้องกูเลย เวรกรรม นี่ไหนเนี่ย ดูนะกล้องมันจะตัดขาดไปสักพักนึง เอ้าอ๋อมันหนี ร้านครับพี่น้อง เอ้ยมีลูกค้ารายใหม่มาแล้ว โอ้โหแม่งกูจำได้เลยกฎมันเคยบอกไว้อยู่ ลูกค้าหนึ่ง เออ มึงรีบๆสั่งมา เออ รีบๆสั่ง กูเกลียดไอ้ห่านี่ มองมันอยู่ใกล้ตัว E มันจะกดไม่ติดทันที แม่งมาแต่ไกลเลยนะ หน้าบู วีนเอ้ย เออ ใช่ไหมโอ้โห แม่งหน้าแหว่งมาเป็นอันเลย แล้วแถวนี้แม่งมีผีมาขาย มีผีมาซื้อด้วยนะประเด็น ผมปิดเสียงเกมมาเนี่ย เพราะว่าผมกลัว เออ ไข่ไว้นะ น่าจะปกติมั้ง เฮ้ย หันให้กูหน่อย มันก็หันไม่ติดอยู่เรื่อย คือกูต้องมาจิ้มแรงๆอีก เอาหมดอีกแล้ว เพื่อกดคิวแน่เลย สวัสดีครับลูกค้า สวัสดีฉันเอาบอลห้าสุดฮะโอเคเอานั่นคือสองร้อย เอาแล้วจ่ายเลยนะรวยจ้า มึงกูรู้จักกับมึงตอนไหน ก็จะมึงรู้ได้ไงว่ากูกลัวความมืด ฉันสามารถปิดไม่เชื่อดู เอากูหลุด อ๋อ หาไอ้ตัวกู เวนตะไลแม่งโกหกกูเฉยเลย อ๋อเพิ่มเนื้อ เดี๋ยวทำไมหันไม่ติดอ๋อ เฮ้ย วิเศษอะ กิ้งครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีตีสี่ยี่สิบ โอเคตีสี่ยี่สิบก็งั้นๆเป็นเวลาตีห้าสิบสาม บิดมาแต่ไกลเลยนะ โอ้โหมึงปิดกล้องกูอีก กูกลัวดิ เยี่ยมเลยครับทุกคน โอ้โห เฮ้ยมีคนมาละ สำหรับเพื่อนของฉัน เดี๋ยวนะ เริ่มต้นด้วยลาวา ลาวากับสตูนสตูนี่แต่หยอกหยอกหยอก เฮ้ยมันหันไม่ติด ทีหลังกูเอาเมาส์มาดีกว่า แม่งชอบหันไม่ติดตลอดเลย โอ้ เพิ่มซอสปึ๊บ เอาไป โอเค เปิดเตาปิ้งย่างดับไฟ เปิดป้ายรถเมล์จัดไปตามนี้ปิดไฟปิดร้าน ปึ๊บ ก็ขอตัดจบเลยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ซึ่งผมมาพากย์เสียงตอนท้ายเพราะว่าอะไรนะมันบั๊กตานี้มันบั๊กแต่แบบผมแบบไมค์มันอยู่ไกลเสียงมันเลยดูแปลกๆนะ ลำโพงมันอยู่ข้างใต้เครื่อง ผมเลยไม่ค่อยได้ยินชัด โอเค คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าบาย